สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับคุณครูวิระวรรณสุภานันท์นะคะหรือครูแป๋วนั่นเองค่ะจากโรงเรียนวัดคลองชันครูจะมาสอนเทคนิคการถอดความบทร้อยกรองง่ายๆเพื่อนักเรียนเตรียมเอาไปใช้ตะลุยข้อสอบโอเน็ตของปีการศึกษานี้นะคะขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ สำหรับเทคนิคข้อที่หนึ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะก็คือครูอยากจะแนะนำนักเรียนว่าให้นักเรียนศึกษาเนื้อหารวมๆและที่มาของเรื่องนั้นๆก่อนอย่างเช่นเรื่องย่อนะคะและที่มาว่าเรื่องนั้นมีเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปอย่างไรเนื่องจากว่าในบทร้อยกรองไม่ได้มีการอธิบายขยายความนะคะบางตอนไว้อย่างชัดเจนดังนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องย่อเข้าใจที่มาของเรื่องจะทำให้นักเรียนสามารถแปลหรือเข้าใจเรื่องราวได้ชัดเจนถ่องแท้มากยิ่งขึ้นนั่นเองอย่างเช่นตัวอย่างที่ครูจะนำมาเสนอนะคะหนึ่งตัวอย่างวันนี้ไปดูกันค่ะเคยหมอกใกล้ได้กลิ่นสุคนตลบละอองอบรสรื่นชื่นนาสาสิ้นแผ่นดินสิ้นรสสุคนธาวาสนาเราก็สิ้นเหมือนกลิ่นสุคนที่มาของเรื่องนี้ค่ะมาจากเรื่องนิราศภูเขาทองนั่นเองและกวีผู้แต่งขึ้นก็คือสุนทรภู่ซึ่งท่านแต่งขึ้นขณะที่ท่านกำลังออกบวชแต่ว่ากันว่าที่มาของเรื่องนี้การออกบวชของท่านไม่ใช่การออกบวชธรรมดาแต่เป็นการออกบวชเพื่อหนีอาญาเพราะมีเรื่องเล่าว่าสมัยที่สุนทรภู่นะคะเฟื่องฟูมากๆเลยในช่วงรัชกาลที่สองเกิดมีการแก้กลอนหักหน้ากรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ซึ่งในเวลาต่อมาพระองค์กลายมาเป็นรัชกาลที่สามก็มีนักปราชญ์ผู้รู้หลายท่านพยายามที่จะหาข้อถกเถียงนะคะข้อมูลเอามางัดกันว่าสิ่งที่เล่ากันมาเป็นเรื่องจริงนะดังเช่นตัวอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นหลักฐานชี้วัดในโครงกลอนจารึกวัดโพที่รัชกาลที่สามทรงโปรดเกล้านะคะให้มีกวีหลายๆท่านมากมายเนี่ยทำขึ้นแต่ไม่มีชื่อของสุนทรภู่เลยแม้แต่บทเดียวที่อยู่ปรากฏในกวีนะคะที่ท่านได้ส่งให้จัดทำขึ้นว่ากันว่ารัชกาลที่สามเนี่ยทรงการถอดนะคะทรงมีการถอด สุนทรภู่ออกจากบรรดาศักดิ์ทั้งหมดไม่ทรงชุบเลี้ยงอีกต่อไปและสุนทรภู่เองก็เกรงอาญาจึงต้องหนีไปออกบวชถ้าเรานะคะพอทราบที่มาของเรื่องนี้แล้วแน่นอนว่าความเข้าใจของเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราจะเข้าใจอารมณ์ของเรื่องเพิ่มขึ้นหรือแม้แต่เราจะเข้าใจว่าสิ่งที่สุนทรภู่กล่าวถึงในแต่ละเหตุการณ์นั้นนะคะมีการกล่าวถึงบุคคลใดแม้ไม่มีการพูดอย่างชัดเจนก็ตามดังนั้นการศึกษาใน step ที่หนึ่งนี้จึงเป็นประโยชน์อย่างมากนะคะสำหรับนักเรียนในขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่สองต่อจากขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ คือการให้นักเรียนไปอ่านข้อความนั้นให้จบแล้วจับใจความให้ได้ว่าข้อความตอนนั้นกล่าวถึงอะไร พิจารณาจากบริบทโดยรวม ซึ่งถ้านักเรียนมีการแบ่งความเป็นวรรคๆจะทำให้นักเรียนสามารถเข้าถึงการแปลได้ง่ายยิ่งขึ้นเนื่องจากบางครั้งในบทร้อยกรองนะคะ จะเป็นการเรียงร้อยถ้อยความต่อกันไป แต่ว่าการที่นักเรียนไม่เข้าใจว่าความนั้นสิ้นสุดตรงไหนหรือไม่ได้ลองแบ่ง จะทำให้เราเกิดความสับสนอ่ะไปดูตัวอย่างนี้ว่าจะง่ายขึ้นอย่างไร อย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างเคยหมอบใกล้ได้กลิ่นสุคนตลบละอองอบรสรื่นชื่นนาสาสิ้นแผ่นดินสิ้นรสสุคนค่ะ วาสนาเราก็สิ้นเหมือนกลิ่นสุคนต่อเนื่องกันไปแบบยาวๆเลยมาแบ่งวรรคกันนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หนึ่ง มีการเคยหมอบใกล้นะคะ อย่างที่สองมีการได้กลิ่นสุคนตลบอย่างที่สามค่ะ มีละอองนะที่อบด้วยนะคะ ต่อไปค่ะวรรคต่อไปบอกว่ารสให้รสรื่นชื่นนาสาอ้อแต่เรายังติดคำศัพท์อยู่นะคะ สิ้นแผ่นดินค่ะ มีการกล่าวถึงการสิ้นแผ่นดิน มีการกล่าวถึงการสิ้นรสสุคนธา มีการกล่าวถึงวาสนาเราก็สิ้น แล้วมีการกล่าวถึงเหมือนกลิ่นสุคน พอเราได้ความเป็นวรรควรรคแบบนี้ แล้วนำไปถอดความในขั้นตอนต่อไป ก็จะทำให้เราเข้าใจเหตุการณ์ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ดังนั้นการแบ่งความเป็นวรรคๆมีความสำคัญอย่างมากนะคะ นักเรียนจะต้องแบ่งให้เป็นว่าสิ้นความแต่ละวรรคนั้นควรจะสิ้นความตรงไหนเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์สิ้นสุดที่ตรงไหนเพื่อลดความสับสน และจะทำให้นักเรียนแปลและถอดความได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้มีการแบ่งข้อความออกเป็นวรรควรรคพอให้ทราบว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างเป็นช็อตๆก่อนที่เราจะนำเรื่องราวมาเรียบเรียงต่อกันในภายหลัง สิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำนะคะ ก็คือข้อที่สามนั่นเองคือการหาคำสามัญที่มีความหมายตรงกับคำศัพท์นะคะ เข้ามาแทนที่คำศัพท์คำนั้นเพื่อให้สิ่งที่เราจะต้องถอดความออกมาเป็นภาษาปกติที่เราใช้สื่อสารกันในชีวิตประจำวันนั่นเองดูตัวอย่างนะคะ เคยหมอบใกล้ได้กลิ่นสุคนตลบคำไหนคะที่เราจะต้องแปลและไม่ใช่คำปกติคำว่าสุคนค่ะหนึ่งคำและคำว่าตลบค่ะ สุคนหมายถึงน้ำหอมนะคะ ตลบก็คือฟุ้งกระจายนั่นเอง ก็จะได้ข้อความว่าเคยหมอบใกล้แล้วได้กลิ่นของน้ำหอมฟุ้งกระจายนะคะ ต่อไปค่ะละอองอบ อบตรงนี้เราแปลนิดนึงแปลว่าอบอวน เพราะเราพูดถึงน้ำหอมไม่ใช่การอบไมโครเวฟไม่ใช่การอบอาหาร ดังนั้นขยายนิดนึงว่าเป็นอบอวนนะคะ ทีนี้รสรื่นอ่ะครูอยากให้นักเรียนดูตรงนี้นิดนึง เราพูดถึงเรื่องของน้ำหอม แต่น้ำหอมนะคะ เราสัมผัสทางน้ำหอมได้ทางจมูก ซึ่งจมูกจะเป็นส่วนที่รับกลิ่น แต่คำว่ารสหมายถึงการที่ได้รับสัมผัสทางปลายลิ้น ในที่นี้เราจึงต้องแปลงคำว่ารสให้เข้ากับบริบทของเรื่องนะคะ ว่ารสจะต้องแปลว่ากลิ่นนะ เพราะเรากำลังพูดถึงการรับรสของน้ำหอม ซึ่งสิ่งที่จะช่วยรับรสน้ำหอมได้ก็คือจมูก แล้วจมูกรับอะไรคะ จมูกรับกลิ่น ดังนั้นตรงนี้ต้องแปลว่ากลิ่น อ่า และคำต่อไปคือคำว่ารื่น รื่นแปลได้สองแบบ คือหนึ่งแปลว่าสบาย สองกับแปลว่ารื่นเริง เราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยบริบทตรงนี้เราควรจะใช้คำว่าสบายหรือรื่นเริง และคำที่เหมาะสมที่เราควรจะใช้ตรงนี้คือคำว่าสบายนะคะ ชื่น นาสา นาสาคือจมูกค่ะ ท่อนนี้เราก็จะได้ว่าละอองอบอวนกลิ่นสบาย ชื่นจมูกนั่นเอง ต่อไปค่ะ สิ้นแผ่นดินสิ้นนะคะ แปลนิดนึงแปลว่าหมดสิ้น รสครูบอกแล้วต้องแปลว่ากลิ่นนะ เพราะเรากำลังพูดถึงน้ำหอม ซึ่งเรารับรสน้ำหอมทางจมูก และจมูกรับกลิ่นจ้ะ ไม่ใช่รับรสอาหารนะ ทางปลายลิ้น เพราะงั้นเอาให้ตรงกับเรื่องราว สุคนธาแปลว่าน้ำหอมจ้ะอ่ะแปลได้แล้วนะคะ ออกมาแล้ว สาม คำที่เราแปลในท่อนนี้ก็จะได้ความว่าเมื่อสิ้นแผ่นดินหมดสิ้นกลิ่นน้ำหอม ต่อไปค่ะ วาสนาเราก็สิ้น ถอดมานิดนึงสิ้นแปลว่าหมดสิ้นเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกลิ่นสุคน สุคนนะคะ ก็แปลว่าน้ำหอม ท่อนนี้ได้ว่าวาสนาเราก็หมดสิ้นเหมือนกลิ่นน้ำหอมนั่นเอง เมื่อแปลออกมาอย่างนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปจะต้องทำยังไง ไปดูกันต่อเลยค่ะ และสิ่งที่เราควรจะต้องคำนึงมากๆเลย เวลาที่เรามีการถอดความนะคะ ก็คือข้อที่สี่นั่นเอง คืออย่าเพิ่มความใหม่หรือเรื่องราวใหม่ให้เกินไปจากตอนเดิมที่มี ในบางกรณีค่ะ เราอาจจะต้องมีการขยายความได้บ้างเพื่อให้เกิดความชัดเจน หรืออาจจะมีการตัดความบ้างเพื่อให้เกิดความกระชับไม่เยินเยอะนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราจะต้องไม่มีการปรุงแต่งเรื่องราวให้โอเวอร์เกินไปจากความเป็นจริง ว่าไงเราต้องไม่เป็นบุญเสริมนะลูก บุญเสริมไม่ได้ บุญเสริมห้ามทำ ห้ามใส่สี ห้ามตีไข่อะอย่างเช่นกรณีนี้เราแปลมาแล้วว่าเคยเหมาะใกล้ได้กลิ่นน้ำหอมฟุ้งกระจายละอองอบอวนกลิ่นสบายชื่นจมูก สิ้นแผ่นดินหมดสิ้นกลิ่นน้ำหอมวาสนาเราก็หมดสิ้นเหมือนกลิ่นน้ำหอมอ่ะพอมาแปลบุญเสริมแปลได้ว่ายังไง เคยหมอบใกล้ๆตู้เสื้อผ้าเห็นไหมคะบุญเสริมเสริมตู้เสื้อผ้าเข้ามาด้วยแบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะลูก แล้วตู้เสื้อผ้าท่านด้วยแล้วก็ได้กลิ่นน้ำหอมอ่ะละอองของมันอบอวนหอมชื่นจมูกเป็นหมื่นลี้เอาบุญเสริมหมื่นลี้ของบุญเสริมก็มาแบบนี้นะคะผิดเพี้ยนไปแล้ว พอสิ้นรัชสมัยน้ำหอมก็ไม่มีรสชาติอ่ะอันนี้ไม่ผิดเพี้ยน ธรรมดาแต่ผิดเพี้ยนแบบใช้ความผิดด้วยเพราะเราบอกแล้วว่าเราพูดถึงน้ำหอมน้ำหอมเรารับรสได้ทางจมูกและจมูกสัมผัสได้กลิ่นนะคะแต่เราไปพูดถึงรสชาติก็จะกลายเป็นเรื่องราวของรสชาติอาหารไปก็ทำให้เรื่องราวผิดเพี้ยนแบบนี้ไม่ได้เลยแล้ววาสนาของเราก็หมดไปเหมือนกลิ่นน้ำหอมเห็นไหมคะตัวอย่างนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่าพอเราไปปรุงแต่งเราพยายามจะทำให้เรื่องราวสนุกสนานและปรุงแต่งจนเกินความพอดีจะทำให้เรื่องผิดเพี้ยนไปซึ่งถือว่าโดยมารยาทของการแปลความบทร้อยกรองแล้วเราจะไม่ทำในสิ่งนี้เป็นอันขาดเพราะฉะนั้นวัยรุ่นทุกคนห้ามทำนะคะลูกทำไม่ได้เลยจ้ะ เมื่อเราได้แทนที่คำศัพท์แทนด้วยคำสามัญแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องมาดูต่อไปก็คือ เราต้องพยายามดูว่าในบางกรณีเราอาจจะต้องมีการขยายความเพื่อให้เรื่องราวเกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะต้องมีการตัดความเมื่อนำมาเรียบเรียงแล้วทำให้ข้อความที่เราแปลนั้นเกิดความไม่สละสลวยนั่นเอง ไปดูตัวอย่างนะคะ เคยหมอบใกล้ได้กลิ่นน้ำหอมฟุ้งกระจาย อันนี้เราถอดความมาแล้วเนาะ แปลงเป็นคำสามัญแล้ว ละอองอบอวนกลิ่นสบาย ชื่นจมูก สิ้นแผ่นดินหมดสิ้นกลิ่นน้ำหอมวาสนาเราก็หมดสิ้นเหมือนกลิ่นน้ำหอมนั้นดูตัวอย่างนะคะ การเติมและการตัดบางส่วน เคยหมอบใกล้พระองค์ท่าน ตรงนี้ครูขอเติมไปเลย เดิมทีไม่มีคำว่าพระองค์ท่าน แต่ขอเติมให้ทราบไปเลยชัดๆว่าในที่นี้สุนทรภู่กำลังหมอบใกล้บุคคลสำคัญบุคคลหนึ่ง ซึ่งก็คือรัชกาลที่สอง และสรรพนามที่เราจะเรียกใช้แทนพระองค์ท่านก็คือคำว่าพระองค์ท่านนั่นเองนะคะ ได้กลิ่นน้ำหอมฟุ้งกระจายครูขอตัดออกค่ะ เพื่อที่จะเหลือคำว่าฟุ้งคำเดียว เพราะยังไงเราก็เข้าใจอยู่แล้ว ดังนั้นอันไหนที่เป็นการอธิบายขยายความมากเกินไปเราก็ตัดออกให้ประโยคกระชับขึ้นนะคะ ละอองอบอวนครูขอตัดคำว่าละอองลักษณะอองหมายถึงลักษณะที่เป็นฟองฝอยนะคะ อบอวนไปทั่ว เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าฟุ้งนะจะต้องกระจายแล้วก็อบอวนใช่ไหมคะ ดังนั้นครูคงคำว่าอบอวนได้นะคะ แล้วก็กลิ่นสบายชื่นจมูกคงไว้ สิ้นแผ่นดินรัชกาลที่สอง อันนี้เติมไปเลยให้ทราบชัดๆไปเลยว่าที่เราว่าสิ้นแผ่นดินเป็นสิ้นแผ่นดินของใคร เพื่อที่ให้เราเข้าใจเรื่องราวได้ลึกๆชัดๆเป๊ะๆตรงกับสิ่งที่นักกวีนะคะ หรือผู้แต่งเรื่องนี้ต้องการสื่อสาร หมดสิ้นกลิ่นน้ำหอมนั้นอ่าให้สมมตินิดนึงขอเติมคำว่านั้นนะคะ วาสนาเราเอง ครูก็เติมคำว่าเองให้ได้ประโยคที่แบบว่ารื่นๆนิดนึงนะคะ พร้อมกับคำว่าไปด้วยก็หมดสิ้นไป รวมไปถึงขอใช้คำว่าไม่ต่างอะไรกับ เราอาจจะมีการแปลงคำได้เป็นบางคำเพื่อที่ให้ได้ประโยคที่สวยมากยิ่งขึ้น แต่เมื่อแปลงแล้วคำคำนั้นต้องไม่ผิดไปจากความหมายเดิมนะคะ ครูแปลงคำว่าเหมือนค่ะ มาเป็นคำว่าไม่ต่างอะไรกับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะครูอยากได้ประโยคที่รื่นมากยิ่งขึ้น สวยมากยิ่งขึ้น smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ความหมายเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต่างอะไรกับกับคำว่าเหมือนมีความหมายเท่ากัน กลิ่นน้ำหอมเลยอ่าลงให้แบบจบให้แบบสวยๆนิดนึงทิ้งท้ายด้วยคำว่าเลย เมื่อเราขยายด้วยแล้ว เมื่อเราเติมเมื่อเราตัดเราก็จะได้ข้อความในชุดใหม่นะคะ หลังจากการแปลแล้วนำมาตัดมาเติมได้ว่า เคยหมอบใกล้พระองค์ท่านได้กลิ่นน้ำหอมฟุ้งนะคะ อบอวนกลิ่นสบายชื่นจมูก สิ้นแผ่นดินรัชกาลที่สองหมดสิ้นกลิ่นน้ำหอมนั้น วาสนาเราเองก็หมดสิ้นไปไม่ต่างอะไรกับกลิ่นน้ำหอมเลย ทีนี้ค่ะหลังจากที่เราได้มีการแปลงคำศัพท์ไปเป็นคำสามัญและได้มีการนำมาถอดความนะคะตัดข้อความบางส่วนเติมข้อความบางส่วนตัดเพื่อให้เกิดความกระชับขยายเพื่อให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นสิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือขั้นตอนที่ห้าค่ะคือต้องถอดความให้ได้ลักษณะเดิมของบทประพันธ์นั้นๆถ้าเป็นบทกวีที่แสดงความอาลัยความรักหรือความรู้สึกอื่นๆไม่ว่าจะเป็นความบันเทิงนะคะความกริ้วโกรธหรือจะเป็นความรื่นเริงรื่นรมประการใดก็ตามต้องให้ข้อความนั้นแสดงลักษณะเช่นนั้นคงไว้ด้วยนะคะและอีกอย่างหนึ่งที่ครูอยากจะให้นักเรียนกลับมารีเช็คก็คือหลังจากที่นักเรียนได้มีการลองเพิ่มลองเติมลองขยายข้อความเข้าไปแล้วลองดูซิว่าประโยคของเรานะคะเกิดความสละสลวยหรือยังถ้ายังไม่สละสลวยเอามาเรียบเรียงใหม่อีกครั้งโดยอาจจะต้องมีการเติมคำเชื่อมเข้าไปเพื่อให้เกิดข้อความที่สละสลวยมากยิ่งขึ้นไปดูตัวอย่างนะคะเคยหมอบใกล้พระองค์ท่านแล้วเห็นไหมคะครูขออนุญาตเติมคำว่าแล้วเป็นคำเชื่อมเข้าไปเพื่อเชื่อมข้อความให้เกิดความเชื่อมโยงกันและสละสลวยมากยิ่งขึ้นได้กลิ่นน้ำหอมฟุ้งกระจายกลิ่นสบายชื่นจมูกและขอเติมคำว่าเมื่อค่ะคำเชื่อมคำนี้นะคะเมื่อสิ้นแผ่นดินรัชกาลที่สองก็เห็นไหมคะครูขอเติมคำว่าก็เข้าไปอีกคำก็หมดสิ้นกลิ่นน้ำหอมนั้นวาสนาเราเองก็หมดสิ้นไปนะคะไม่ต่างอะไรกับกลิ่นน้ำหอมนั้นเลยเห็นไหมคะนักเรียนจะพบว่าหลังจากที่เราได้มีการแปลงคำศัพท์นะคะเป็นคำสามัญหลังจากเรามาพยายามที่จะตัดคำที่ฟุ่มเฟือยออกไปเพื่อประโยคกระชับหลังจากที่เราพยายามเพิ่มข้อความเข้าไปเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องกลับมาทำก็คือกลับมารีเช็คประโยคและข้อความของเราแล้วเติมคำเชื่อมเข้าไปค่ะเพื่อให้ประโยคสละสลวยมากยิ่งขึ้นรวมทั้งจะต้องกลับมาเช็คดูข้อความของเราด้วยว่ายังคงอารมณ์เดิมของบทร้อยกรองตามที่เขาเจตนาสื่อไว้ไหมอย่างเช่นร้อยกรองบทนี้หลังจากที่เราเติมเข้าไปแล้วยังคงความรู้สึกอาลัยรักในตัวของรัชกาลที่สองที่สุนทรภู่รู้สึกต่อท่านนั่นเองค่ะ เทคนิคต่อไปค่ะที่เราจำเป็นจะต้องบอกกันก็คือหากไม่อาจหาคำใดที่มีความหมายดีและตรงกับคำในบทเดิมก็ใช้คำในบทเดิมแทนไปเลยนะคะลูกไม่ต้องเปลี่ยนคำใหม่มาดูตัวอย่างนะจ๊ะละอองอบรสรื่นเราก็บอกว่านะคะละอองอบอวนแล้วนะคะรสรื่นก็คือกลิ่นสบายนั่นเองใช่ไหมคะส่วนคำนี้ค่ะคำว่าชื่นเราคงไว้เหมือนเดิมเราไม่ต้องแปลลูกเพราะถ้าเกิดหนูแปลนะคะทุกๆคำคำว่าชื่นแปลว่าแจ่มใสแปลว่าเบิกบานแปลว่ายินดีนะคะส่วนนาสาแปลว่าจมูกเราจะได้ข้อความนี้ว่าละอองอบอวนกลิ่นสบายแจ่มใสหรือเบิกบานหรือยินดีจมูกมันก็จะทำให้ข้อความเราดูเพี้ยนๆแปลกๆไปดังนั้น เราใช้คำว่าชื่นดีที่สุดแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องถอดและหาคำศัพท์ทุกๆคำนะคะส่วนต่อไปค่ะสิ้นแผ่นดินสิ้นรสสุคนธาสิ้นแผ่นดินตรงนี้เราไม่ต้องถอดเพราะว่าโดยทั่วไปคนไทยเราก็รู้อยู่แล้วว่าสิ้นแผ่นดินหมายถึงหนึ่งสิ้นรัชสมัยสองมีการเปลี่ยนแปลงรัชสมัยหรือสามพระมหากษัตริย์ทรงสวรรคตซึ่งตรงนี้เราต้องเอาเทคนิคเรื่องของความรู้วิชาสังคมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองนะคะดังนั้นอันไหนเป็นคำที่โอเคอยู่แล้วเราไม่ต้องแปลงเราไม่ต้องเปลี่ยนตามนี้เลยนะคะ และข้อที่เจ็ดจ้ะข้อที่เจ็ดถ้าในบทประพันธ์ใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งหรือบุรุษที่สองนะคะบุรุษที่สามก็ตามในบทที่ถูกถอดนั้นจะต้องให้คงสรรพนามเดิมนะจะอยู่ห้ามเปลี่ยนไปเปลี่ยนของเขาไม่ได้นะคะโดยมารยาทแล้วเราจะไม่เปลี่ยนดังเช่นนักเรียนไปดูนะจ๊ะวาสนาเราก็สิ้นเหมือนกลิ่นสุคนอ่ะพอเรามาถอดความเมื่อกี้ที่ครูพานักเรียนยกตัวอย่างการถอดความเนาะวาสนานะคะเราเห็นไหมข้อความนี้เราไม่มีการเปลี่ยนนะคะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งหรือบุรุษที่สองตามกติกาการถอดความบทร้อยกรองแล้วห้ามเปลี่ยนค่ะต้องคงไว้เหมือนเดิมอ่าวาสนาของเราเองก็หมดสิ้นไปไม่ต่างอะไรกับกลิ่นนั้นหอมนั้นเลยอ่ะหมด step ของการถอดความบทร้อยกรองทีนี้เราจะไปดูตัวอย่างของการทำข้อสอบบ้างว่าถ้านักเรียนไปเจอข้อสอบจริงในห้องเรียนเราจะต้องทำยังไงไปดูกันต่อเลยจ้า อ่ะสำหรับตรงนี้นะคะเป็นตัวอย่างของแบบทดสอบนะคะนักเรียนไปดูข้อใดสรุปไม่สอดคล้องกับคำประพันธ์ต่อไปนี้อ่าเริ่มต้นเลยใช้ step by step ของเราที่เราสอนไปแล้วนะคะปัจจุบันนะคะวันนี้มีค่าอันนี้ง่ายๆเลยเขาพูดเป็นประโยคประโยคของเขาเวลาอย่าปล่อยลอยเปล่าอ่าอดีตล่วงกาลผ่านเราอย่าเอามาคิดติดใจแถมคำศัพท์ง่ายด้วยไม่ได้ยากเลยถ้าเจอข้อสอบลักษณะนี้นักเรียนชัยโยเฮได้เลยลูกวันนี้ทำดีคุ้มค่าวันหน้าอนาคตสดใสวันนี้ลงทุนหมุนไปวันหน้ากำไรเพิ่มพูนเขาพูดถึงอะไรบ้างทึกครูวันนี้ลิ้นพันกันไปหมดแล้วลูกเอ๋ย อ่ะเขาพูดถึงตั้งแต่ว่านะคะทุกวันนี้เป็นสิ่งมีค่าใช่ไหมจ๊ะเออเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะปล่อยเวลาให้มันสูญเปล่าไปอ่ะอดีตที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปอย่ามาคิดติดใจนะจ๊ะแปลง่ายมากเลยวันนี้ทำดีเราก็จะคุ้มค่าเพราะวันหน้าอนาคตเราสดใสแน่นอนถ้าเราทำดีในวันนี้นะวันนี้ถ้าเราลงทุนหมุนไปวันหน้าก็จะกำไรเพิ่มพูนลงทุนที่ว่าเนี่ยถ้าบริบทแล้วน่าจะหมายถึงลงทุนทำในสิ่งที่ดีลงทุนในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเองอ่ะนักเรียนจะต้องอาศัยบริบทเข้ามาช่วยด้วยนะคะในการที่จะสนับสนุนการถอดความของนักเรียนก่อนไปเจอโจทย์ที่เขาถามว่าข้อใดสรุปไม่สอดคล้องกับบทประพันธ์ต่อไปนี้เอาไปดูทีละข้อนะคะดูซิข้อหนึ่งเขาบอกว่าไม่ยึดติดกับอดีตแต่วันนี้ให้ทำดีที่สุดมีหรือเปล่าสิ่งนี้ที่เขาพูดถึงตรงนี้อ่ามีท่อนนี้เขาบอกว่าเฮ้ยอดีตล่วงเลยไปแล้วนะเราต้องไม่ยึดถึงนะคะอย่าไปคิดเอามาติดใจอ๋ออันนี้คือบอกว่าอย่าไปคิดถึงอดีต แล้วมีการพูดถึงว่าทำวันนี้ให้ดีไหมอ่ะนี่ไงทำวันนี้ให้ดีให้คุ้มค่านะจ๊ะวันหน้าอนาคตจะได้สดใสอ่ะเริ่มที่จะลากลากลากไปละอ่ะนักเรียนอย่าเพิ่งลายตาซะก่อนนะคะอ่ะไปดูข้อต่อไปลองดูสลับข้อกันบ้างเนาะเขาบอกว่าข้อสี่เขาบอกว่า ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปให้เปล่าประโยชน์มีไหมจ๊ะนี่ไงเวลาอย่าปล่อยให้เปล่าตรงนี้ดังนั้นต้องเก็บนะคะลูกเอาไปดูไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนเนาะลงทุนทำดีต้องหวังผลตอบแทนเอ๊ะอันนี้มีไหมนะสงสัยอยู่ไปดูอีกข้อนึงเปรียบเทียบอย่าเพิ่งด่วนได้ด่วนสรุปเราต้องหาข้อที่ชัดที่สุดแน่ที่สุดและถูกต้องที่สุดอ่ะทำความดีวันนี้วันหน้าจะมีความสุขมีการกล่าวถึงแนวคิดนี้ไว้ไหมวันนี้จ้ะมาดูตรงนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึงเขาบอกว่าวันนี้ทำดีคุ้มค่าวันหน้าอนาคตสดใสนี่ไงก็มีการกล่าวถึงอยู่บอกว่าถ้าทำดีวันนี้วันหน้าจะมีความสุขเพราะคำว่าสดใสหมายถึงจะต้องเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขนั่นเองดังนั้นแนวคิดที่ไม่เกี่ยวเลยนะคะกับบทประพันธ์นี้หรือไม่สอดคล้องกับบทประพันธ์นี้สรุปได้ไม่สอดคล้องเลยนั่นก็คือข้อนี้นั่นเองนะจ๊ะลูกลงทุนทำดีต้องหวังผลตอบแทนไม่มีการกล่าวไว้เลยนะโยเพราะฉะนั้นข้อนี้คือข้อที่ถูกต้องค่ะอ่าเห็นไหมเราจะต้องอาศัยนะคะการถอดความก่อนทุกๆข้อก่อนที่เราจะทำข้อสอบเราถึงจะทำข้อสอบได้ดังนั้นเราถึงต้องเรียนเรื่องการถอดความกันก่อน ไปดูข้อต่อไปค่ะข้อนี้ก็ถามว่าข้อใดไม่สะท้อนภาพวิถีไทยด้านความเชื่ออ่ะถ้าพูดถึงเรื่องความเชื่อคนไทยเชื่อเรื่องอะไรบ้างเชื่อเรื่องหนึ่งการเวียนว่ายตายเกิดเชื่อเรื่องภพชาติเชื่อเรื่องเนื้อคู่เชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมเชื่อเรื่องผีเชื่อเรื่องไสยศาสตร์อุ้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะแม้กระทั่งเรื่องของประเพณีท้องถิ่นเช่นฝนไม่ตกต้องเกี่ยวกับพระยาแถนมีการแห่นางแมวเยอะแยะไปหมดเลยทีนี้เราต้องมาดูแล้วแหละว่าข้อใดไม่สะท้อนภาพวิถีไทยด้านความเชื่อข้อนี้ท่านนักเรียนนำความรู้วิชาสังคมมาบูรณาการด้วยจะดีมากเพราะว่ามีเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับวิชาสังคมด้วยเอามาประยุกต์กันนะคะเพราะวิชาสังคมจะสอนนักเรียนไว้แล้วเนาะว่าอะไรบ้างที่เป็นความเชื่อของคนไทยอ่ะไปดู ลำดับแรกเลยในการทำข้อสอบแปลก่อนจ้ะลูกต้องแปลนะจ๊ะโอบาปกรรมน้ำนรกเจียวอกเราอ่ะมีการพูดถึงน้ำนรกให้มัวเมาเหมือนหนึ่งบ้าเป็นหน้าอายมันทำให้มัวเมาค่ะลูกแล้วมันก็ทำให้เหมือนเป็นคนบ้ามันทำให้หน้าอายแปลได้ว่าอะไรคะเป็นเวรเป็นกรรมจากการดื่มเหล้าทำให้เมาไม้เหมือนคนบ้าข้อที่สองมาถึงบางธรณีทวีโศกยามวิโยกยากใจให้สะอื้น ก็มาถึงหมู่บ้านบางธรณีความเศร้าโศกก็ยิ่งเพิ่มพูนมากขึ้นเห็นไหมเขาบอกทวีโศกทวีแปลว่ามากก็คือเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะในยามยากลำบากก็ ยากที่จะกลั้นใจไว้ไม่ให้ร้องไห้ออกมา ยามวิโยคเราก็แปลงนิดนึงเป็นยามยากลำบากนะคะก็ยากใจให้สะอื้นก็คือมันยากนะที่จะห้ามใจเราไม่ให้ร้องไห้ออกมาเพราะสะอื้นก็คือการร้องไห้นั่นเองเป็นกริยาของการร้องไห้แต่เราต้องมารู้โดยบริบทว่าอ๋อเป็นกริยาของการร้องไห้นะงั้นฉันก็แปลออกมาได้ตามนี้แหละจ้าอ่ะข้อสามนะคะทั้งโรคซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นอ่าไม่เล็งเห็นที่ซึ่งจะพึ่งพาแปลได้ว่าทั้งเจ็บป่วยโรครุมเร้าทั้งเวรกรรมมารุมเร้ามองไม่เห็นที่พึ่งพาเลยนั่นเองและข้อนี้ข้อที่สี่จ้ะแม้กำเนิดเกิดชาติใดๆขอให้ได้เป็นข้าฝ่าธุลีนำเทคนิคมาใช้นะจ๊ะแม้เกิดชาติหน้าฉันใดอ่าก็มาแปลงคำให้สลัดสลวยนิดนึงเป็นภาษาที่ใช้ในการสื่อสารปกติก็ขอให้ได้เป็นข้ารองบาทรัชกาลที่สองอันนี้นักเรียนต้องอาศัยว่าถ้านักเรียนรู้ว่าบทร้อยกรองนี้มาจากเรื่องนิราศภูเขาทองเราก็จะรู้ว่าฉันต้องขยายความนะว่าเป็นข้ารองบาทของรัชกาลที่สองนั่นเองอ่ะทีนี้ไปดูโจทย์ก็คือข้อใดไม่สะท้อนภาพวิถีด้านความเชื่อเราจะเก็บข้อไหนไว้ทิ้งข้อไหนไว้เวรกรรมค่ะเอาสังคมกลับมาเหมือนที่ครูบอกเวรกรรมเป็นความเชื่อค่ะเพราะฉะนั้นเป็นเวรเป็นกรรมของการดื่มเหล้าทำให้เมาไม้เหมือนเป็นคนบ้าเก็บค่ะลูกเราต้องเก็บไว้ก่อน ข้อต่อไปมาถึงหมู่บ้านบางธรณีทวีความโศกมากยิ่งขึ้นในยามยากลำบากยากที่จะกลั้นใจไม่ให้ร้องไห้ก็ต้องเอาไว้ก่อนนะอย่าพึ่งนะวิธีการเราต้องอ่านให้ครบทุกข้ออย่าพึ่งด่วนได้ใจเร็วนะคะด่วนได้ใจเร็วไม่ดีช้าๆได้พระสองเล่มงามไปดูค่ะแม้เกิดชาติหน้าฉันใดขอให้ได้เป็นข้ารองบาทรัชกาลที่สองมีการพูดถึงการเกิดชาติหน้าเรื่องภพเรื่องชาติดังนั้นความเชื่อเก็บค่ะข้อต่อไปทั้งเจ็บป่วยโรครุมเร้าเวรกรรมมารุมเร้ามองไม่เห็นที่พึ่ง ผ่าอันนี้ก็มีการพูดถึงเวรกรรมนะคะต้องเก็บค่ะอย่าเพิ่งลายตากับตัวเมาส์ครูก่อนนะคะลูกที่ชี้อธิบายด้วยเส้นสีอ่ะทีนี้มาพิจารณาที่ข้อที่เรายังไม่มั่นใจแล้วเราบอกว่าเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งด่วนได้ใจเร็วมาดูซิมาถึงหมู่บ้านบางธรณีทวีนะคะมาถึงหมู่บ้านบางธรณีความโศกเศร้าก็ยิ่งเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นในยามที่ลำบากก็ยากที่จะกลั้นใจไม่ให้ร้องไห้ ได้อันนี้นี่เองนะคะที่ไม่ได้พูดถึงความเชื่อใดๆเลยข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะและนักเรียนคนไหนที่เลือกไว้เหมือนครูยินดีด้วยเป็นนิมิตหมายที่ดีมากว่าเราจะทำข้อสอบได้ดีแน่นอนจ้ะ ข้อนี้นะคะถามว่าเสียงในคำประพันธ์ต่อไปนี้เป็นเสียงประเภทใดเขาสูงฝูงหงส์ลงเรียงอ่าเราเห็นอะไรบ้างแล้วในบริบทเห็นเขานะคะเห็นฝูงหงส์เริงร้องซ้องเสียงเราเห็นมันร้องละช่วยกันร้องนะคะสำเนียงน่าฟังวังเวงก็แปลได้ว่าที่ภูเขานะคะเราเห็นฝูงหงส์บินโฉบเรียงกันมามันต่างพากันร้องอย่างรื่นเริงเสียงนั้นไพเราะชวนให้ฟังวังเวงยิ่งนักนักเรียนจ๋าครูอยากให้นักเรียนดูตรงนี้หน่อยนิดนึงนะจ๊ะเรื่องของนะคะเสียงนั้นไพเราะแต่ชวนให้ฟังวังเวงยิ่งนักลักษณะนี้นะคะเป็นลักษณะของการใช้ถ้อยความที่มีการขัดแย้งกันในเรื่องราวเพราะจริงๆแล้วเมื่อรื่นเริงแล้วเมื่อไพเราะแล้วควรจะจบลงที่ว่าทำให้รื่นเริงทำให้มีความสุขทำให้จิตใจเบิกบานแต่ลักษณะนี้กลับกลายเป็นบอกว่าทำให้เกิดเสียงวังเวงนะคะทำให้เกิดความรู้สึกวังเวงอ่านะทำให้เกิดความรู้สึกวังเวงซึ่งถ้านักเรียนไปเจอข้อสอบนักเรียนจะต้องรู้ว่าถ้าเกิดเขาถามว่าข้อใดมีการใช้ถ้อยความที่ขัดแย้งกันในรูปประโยคคือข้อนี้เลยลักษณะนี้นะคะอาการประมาณนี้ให้นักเรียนจำไว้นะคะลูกอ่าต่อไปไปดูท่อนที่สอง อ่ากลางไพไก่ขันบรรเลงฟังเสียงเพียงเพลงซอเจ้งจำเรียงเวียงวังก็ก็บอกไว้ว่าเราเห็นอะไรคะที่กลางป่ามีไก่ร่วมกันส่งเสียงขันฟังเสียงสำเนียงแล้วนะคะเสียงมาฟังเหมือนเสียงเพลงจากซอที่เคยบรรเลงอยู่ในวังนั่นเองทีนี้กลับไปรีเช็คคำถามก่อนว่าคำถามถามเราว่าอะไร ไปดูกันค่ะเสียงในคำประพันธ์ต่อไปนี้เป็นเสียงประเภทใดหลังจากที่เราแปลไปแล้วเนาะอ่ะไปดูซิใช่เสียงซอไหมเสียงซอก็ไม่ใช่เพียงแต่เขาเคยบอกไว้ว่าเสียงเพลงที่ได้ยินนั้นนะเหมือนกับเสียงซอที่เคยบรรเลงในวังแค่นั้นเองเป็นเสียงวงดนตรีไหมก็ไม่มีออเคสตราที่ไหนมาบรรเลงนะคะสิ่งที่เราเจอคือสัตว์ป่าคือหงส์คือไก่เท่านั้นหรือจะเป็นเสียงของเพลงไหมทรงอย่างแบดแซะอย่างบ่อยก็ไม่มาวงดนตรีวัยรุ่นที่ถูกใจก็ไม่มีโชครถแห่ก็ไม่มานะคะดังนั้นเป็นเสียงอะไรล่ะไปดูซิเป็นเสียงของสัตว์ป่าใช่ไหมอ่าข้อนี้ไม่ขัดแย้งกับเนื้อความที่มีค่ะเพราะว่าเสียงที่เราได้ยินคือเสียงของหงส์ที่มันร้องเสียงของไก่ที่มันช่วยกันขันเสียงนั่นเองดังนั้นข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะวัยรุ่นทุกคนจ๋าก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้สรุปหลักการถอดคำประพันธ์ step by step ที่ครูเคยแนะนำนักเรียนไปแล้วนะคะข้อที่หนึ่งอย่าลืมให้ศึกษาที่มาภาพรวมของเรื่องนั้นๆก่อนเนื้อหาโดยรวมที่มาของเรื่องและถ้าศึกษาเรื่องย่อด้วยจะดีมากเพราะว่าแต่ในเรื่องนะคะในบทเรียนของนักเรียนจะมีการอธิบายถึงเรื่องย่อที่มาของเรื่องไว้อยู่แล้วกลับไปอ่านนะอ่าข้อสองอ่านข้อความนั้นให้จบค่ะแล้วก็จับใจความให้ได้ว่าข้อความนั้นกล่าวถึงอะไรพิจารณาบริบทโดยรวมลองแบ่งประโยคออกเป็นวรรคๆนะคะประโยคที่ปรากฏในบทร้อยกรองแล้วค่อยมาแปลเป็น step step แล้วค่อยเอามาเชื่อมกันอีกทีหนึ่งข้อที่สามนะคะหาคำสามัญที่มีความหมายตรงกับคำศัพท์นั้นมาแทนคำเดิมที่เป็นคำศัพท์โดยการพยายามหาคำที่เป็นคำที่เราใช้สื่อสารกันในชีวิตประจำวัน มาแทน ข้อสี่ค่ะ อย่าเพิ่มความใหม่นะคะ หรือเรื่องราวใหม่ให้เกินจากข้อความในตอนเดิม อย่าใส่สี อย่าตีไข่ อย่าปั้นน้ำให้เป็นตัว แต่ในบางกรณีเราอาจมีการขยายความ หรือมีการตัดความให้ประโยคกระชับได้ ขยายใจความให้ประโยคเกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นได้ แต่ต้องไม่ผิดเพี้ยนไปจากเรื่องราวเดิม นี่คือกติกานะคะ และต้องระวังมากๆเลยเวลาที่เราแปล หลายครั้งนะคะที่บางคนพยายามอยากจะแปลให้ได้ใจความที่แบบดีเลิศแล้วเราไปใส่สีเข้าไป ซึ่งจะทำให้ผิดเพี้ยน อันนี้ถือว่าผิดเรื่องผิดราวไม่ได้เลยนะคะลูก ข้อที่ห้า ต้องถอดความให้ได้ลักษณะเดิมของบทประพันธ์นั้นๆ ถ้าบทกวีแสดงความอาลัยแสดงความรักก็ต้องให้ข้อความนั้นแสดงถึงลักษณะเช่นนั้นด้วย ต้องไม่เพี้ยนไป ข้อที่หกนะคะ ไม่อาจหาคำใดที่มีความหมายดีและตรงกับคำนั้นมาแทนก็ใช้คำเดิม หรือถ้าคำนั้นเป็นคำสามัญอยู่แล้ว ก็เก็บไว้ใช้เป็นคำเดิม แล้วก็เอาไปแต่งเรียบเรียงกับคำที่มาหาเรามาหาใหม่ แปลใหม่ได้เลยนะคะ ให้สละสลวย ข้อเจ็ด ถ้าในบทประพันธ์ใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่ง บุรุษที่สอง หรือบุรุษที่สาม ในบทที่ถูกถอดให้คงสรรพนามเดิมไว้นะจ๊ะ ห้ามเปลี่ยนสรรพนามเหล่านี้เด็ดขาด และนี่คือเทคนิคง่ายๆที่ครูจะมาสอนนักเรียน เจ็ด ข้อวันนี้ ขอให้นักเรียนนำเทคนิคทั้งหมดนี้ไปใช้ในการสอบปีนี้ให้สนุกนะคะ และขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีกับการสอบค่ะ สำหรับวันนี้ครูลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ